มาแล้วมาแล้ว
คลิปวิดีโอขั้นภาพโคตรโหดกระตุกคุก
คำเตือนครับคำเตือน
มี jump scare ด้วยนะ
เว้ยกระตุกคุกคลิปบางคลิปแม่งก็ค้างอยู่
เออก็
ไม่เอ๊ะ เฮ้ย chapter สอง
เออคำมีเพลงด้วยวะเสียงแล้ววะ
เฮีย
เฮ้ยเสียงหลอนจังวะ chapter สอง
เฮ้ย
แต่หลอนไม่แต่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ก็ป้านะ
อย่ามึงอย่า jump scare ตอนนี้นะแบบเปิดเข้าเกมแล้ว jump scare เลยนี่กูตกใจนะ
อะไรอะ
สองวันก่อนหน้านี้ไอ้สองวันต่อมา
สองวันต่อมาคืออะไร อ๋อหลังจาก chapter แรกนั่นนั่นนั่นไงไอ้เหี้ยไอ้นี่ไง
ไม่นาที
ก้าวหางก้าวหางโดรุโตะ
อันนี้ไอ้สัตว์
อันนี้ตอนเหมือนมันจับเราปะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ตัวกูไม่ได้ไอ้เหี้ยด้านซ้ายเนี่ย
I saw for
ไอเนี่ยมันมืดจังวะเนี่ย
ฉันอยู่ที่ไหน Where am I
ใช่โคตรมืดเลยมองที่อะไรไม่เห็นเลย
อันนี้ที่ไปไปไปออก
เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่ ไม่มีไฟแช็กไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย
มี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 
เป็นไงตัวสีขาวเหรอ
มีมีมีซากศพเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
ใครนำอ่ะปิดนำปิดมึง
ทำไมถ้าถ้าสมเป็นสีขาวเหรอ
เออถ้าเกิดสีขาวเฮ้ยมันมืดว่ะ
จังเลยมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
ไอ้
มืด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 
มองอะไรไม่เห็นอ่ะ
เหี้ย น่ากลัวจังวะ
โว้
ปาด
Why is everything on the
อุ้ยอยากขน ลุกว่ะสัตว์กู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
sale
ขนลุกแก
น่ากลัวว่ะเฮียกูขนลุกว่ะกูกลัวกูกลัวแม่งมืด
อะไรอะไร อะไรวะมันเย็นเนี่ย
ขนลุกขนลุกขนลุก
แม่งมืดอ่ะ
อะไรวะ Turn on the fire โอเคเราต้องไปเปิดไอ้เนี่ยเตาผิงปะ เปิดเตาผิงเพื่อ
ไปไปเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ต้องหาเตาผิงเนื่องจากอากาศหนาวเกิน
ไปไปดิกูปรับภาพเมื่อกี้ให้มันดูสวยขึ้นมันจะได้มีอรรถรส เฮ้ยเปิดไฟได้ เปิดไม่ได้ว่ะ
ตามตามเทียนไปตามเทียน
เต้นวะ ว่ามันต้องมีอะไรแน่เลย
ก็เยี่ยมันตื่นตั้งแต่แรกแล้ว เฮ้ย
อะไร
อ๋ออ๋อ
อะไร อะไรวะเนี่ย
อะไร
ตกใจไอ้เหี้ยเข้าแค่แค่จุดไฟมันต้องเข้าเนื้อเรื่องด้วยเหรอไอ้เหี้ยกูก็คิดว่ากูโดนอะไรซะแล้ว ตอนตอนอะไรวะมันเข้าเนื้อเรื่องเหี้ยกูคิดในใจกูโดนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมืดเฮ้ยมืดเฮ้ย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  มืดมืดมืดกูไม่รู้กูกูอยู่ข้างๆก่อน
What the fuck What the fuck ถอยกูถอยกูถอย
กูกูกูหันหลังแล้วกูไม่รู้
พุทธังอรัตนังพุทธังอรัตนังพุทธังอรัตนัง
กูหันหลังแล้ว
I'm looking you
กูไม่รู้กูหันหลังแล้ว
ฉันกำลังดูคุณอยู่
ตอนนั้นตัว
กูหันหลังก่อนกูหันหลังอยู่ เห็นอะไรไหมให้เห็นอะไรไหม
วิธีนี้ปุ๊บ
ชาเห็น
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไร
เฮ้ยกำแพงสวยดีนะเนี่ย
นะ
กำแพงสวยดี
เออกำลังสวยดิ
เออ
กำแพงสวยดี
เฮ้ยเสียง
เดี๋ยวโคตร
กำแพง
เสียง
สวยเลย
สวยดี
เสียง
กำแพงสวยดีกำแพงสวยดีกำแพงสวยดีโอ้ยกำแพงก็สีสวยกันนะ
เสียงเสียงเสียง
อย่านะ
Follow the ตามอะไรไปอ่ะ
อย่านะ
ตามไฟตามไฟ
อย่านะ
เทียน
มึงอยู่ไหนอะ
ไม่รู้กูก้มหน้าก่อนใคร กูอยู่นี่กูอยู่นี่กูเดินแล้ว เดินตามไฟมา
กูตามกูตามกูตามไอ้ยังมึงอยู่ตรงกูอยู่ตรงนู่นเลยอยู่คนเดียวอะ
ก็ไม่เดิน
นำนำเลยเพื่อน
โอ้โห
โอ้ อ๋อกูจำได้แล้วไอ้ฉากที่เราที่เราอะไรป่ะ
เฮ้ยน้องทำไรเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยทำไมเข้า เฮ้ยเข้ากันสิ
ไม่รู้ไม่ให้กดแต่กูก็กดดีรออะไรอ่ะ
โอ้วีดวอต what the fuck อะไรเนี่ยมืดมืด ไอ้มืด
อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไร
เฮียนี่เลย
เฮ้ยกูไปแล้วไม่รู้กูวิ่ง
โอ้โห อย่าจับกูนะ
กูออกแล้ว
ก็ก็
กูออกแล้วกูออกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียเฮ้ยข้างหน้ากู
โอ้ยเต็มเลยเต็มเลยไอ้เหี้ยเต็มเลย ปิดนี้ก่อน
กูไม่รู้ ไอ้ดับเจอกูนะ ไอ้ดับเจอกูนะ
เฮ้ยพร้อมให้เราไปหานี่ปะวะ
หาอะไรกัน
อ้าวโอเคกันนะ
อ๋อหามงเวทเหรอ
ไปไป
เหลืออีกหนึ่งสองสามสี่โอ้ยอีกสี่จุด
ใช่ใช่ใช่ให้มันครบแล้วก็
แล้วก็ห้าด้วยห้าจุดอะตรงกลางอะ
ไม่ให้อันนี้ ไม่ให้เรา ไม่ให้เราหันในวงแหวนนะ
ใช่เนี่ยวงแหวนนี่อะแล้วจากนั้นเราจะกลายเป็นพวกนารูโตะไป
เออ
ไอ้นั่นไงเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงทำอะไรกะ เฮ้ยเสียงอะไร
โอ้ยเหี้ยเสียงเลือดด้วยไอ้สัตว์
เสียงอะไร กูยังไม่ได้เล่นเกมผีนะกูกลัวว่ะ
เยี่ยปอปอนี่ครบยังครบยัง
ไหนวะยังไม่ครบเลยนี่
อ๋อนี่ไงเนี่ย
เหลือเหลือเหลืออีกสี่ เหลืออีกสาม
มีสามอ่ะ
อ่าไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเพลง
อะไรวะอะไรวะ ก่อนที่มึงจะฆ่าจะฆ่าพวกกูฆ่าศพไอ้เหี้ยเราไปก่อน
ไม่รู้กูหันเข้ากองไฟก่อนเฮียหันเข้าเตาไฟก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีฟ้า เกิดอะไรขึ้น
ไอ้เหี้ย
เกิดอะไรขึ้น
มันก็มันก็พริบเป็น อาร์ จี บี เลยฮัลโหล เหี้ย มันก็พริบเป็น อาร์ จี บี เลย ไปไปต่อไปต่อ
ไปต่อไปต่อไม่มีอะไรแล้วเหลืออีกเหลืออีกเหลืออีกสองใครไป ไปไปไปด้วยกัน
ไปเลย
เหลือสองสองบ้าอะไรอยู่เลยสามไปอ่านที่เหี้ยตรงกลางด้วย
ไปมาสาม ไม่รอ อุ้ยไม่รอ
สองเออว่ะตามด้วยเนาะ
ตรงกลางด้วยโง่เอ้ย
ตรงกลางเลยตรงกลางเลย
ไปหาต่อ
หนึ่งไม่รอนะบ๊ายบายไปเลยไปเลยไปเลย
ไปฟิตเราไปด้วยกันฟิตไปกับกู
ถึงไม่รอ
ใช่ โอ้โหดำเลย
เฮ้ยเสียงเฮ้ยเสียงนาฬิกากูก็ตกใจ
เฮ้ยเดินตามเทียนเปล่าวะ
ไม่รู้ว่ากูเดินตามมึงอยู่อะ
อุ้ยเชี่ยกูกูตกใจดำเลย อย่าเด้อมึงอย่าเด้อโอ้โหชั้นสอง สิ่งที่กูไม่อยากขึ้นเนี่ย
โอ้โห
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
ตกใจดาวไอ้เหี้ย
เหี้ย คือ
ตกใจดำไอ้เหี้ยดำเว้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรทำไมมันสีแดง
พี่กินนี่ตัวอะไรผลักกูวะไอ้เหี้ยมันผลัก what the fuck
ไม่รู้ ไม่รู้กูไม่อยากอยู่ตรงบันไดอะเมื่อไหร่จะเดินวะ
เฮ้ยกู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 เดินไม่ได้กูเดินไม่ได้
แล้วกูเจอแล้วกูเจอไม่ผลักกูแล้วไอ้สัตว์
ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยน้ำสีแดงเว้ย
วิ่งและอีสัตว์น้ำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูเห็นวอยเหี้ยอะไรแถวนี้
นี่เหลือสองอันเนี่ยไปเลยไปเลย
ไปด้วยกัน
ไป
ไปด้วยกัน
มึงมึงลองดูแม่งพูดดิเหี้ยมีสองอันไปเลยพูดง่ายชิบหายเลยแล้วตอนเดินไอ้เหี้ยมันไม่ยากอะ
ไป
หูมึงดูกูกี่อันแล้วเนี่ยกูสี่อันเนี่ย
เออก็แบกไปเลยลูกพี่
ไปไปด้วยกันไปด้วยกัน
เดี๋ยวตามเดี๋ยวตามอ่ะตามอ่ะตาม
มันเสียเกมเลยเนี่ย
กูตามเนี่ย
ไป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 
กูตามเนี่ยอ่ะ
ไปไปไปใครนำอ่ะ
เออ
ใครนำใครนำ
ใครนำ
ไม่ใช่กูอ่ะ
เออลูกพี่นำเว้ยลูกพี่นำ
เอ้ยมีผู้นำแล้วอ่ะ
ลูกพี่นำลูกพี่นำ
ลูกพี่นำลูกพี่นำ
ลูกพี่นำ เอ้ยลูกพี่อย่าหยุดดิเออ
ไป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 ชั้นสองเราไปเคลียร์แล้วใช่ไหมแสดงว่าเราต้องไปข้างหน้าเนาะ
มีอีกเยอะเลยชั้นสอง
ใช่ใช่ใช่อย่าเถียงลูกพี่ดิเดี๋ยวกู นี่เลย
ไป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  ไม่รู้เขาบอกว่าชี้กำแพงดีกว่า เฮ้ยไอฟิตมึงว่าจะมีเหี้ยอะไรตรงหน้าประตูวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปากมึงดิแม่ง
โอ้ยเหี้ย
ปากพาสวยชิบหาย
โอ้ เอ้ยทางไหนต่อ มันมีห้องหนึ่งอะห้องนอนนะ
อุ้ยเชี่ย
เลยไปเลย
เอาไม่อะไม่เอาอะเดี๋ยวกูรอฟิตไปเลย
เฮ้ยดูแม่งพูดดิ
เอ้ยเหลืออันเดียวเอง
อันสุดท้ายน่าจะห้อง
มึงไม่คิดว่าอันเดียวมันจะมีอะไรอ่ะ และอันเดียวมาเป็นอันกลางด้วยอ่ะ
ไม่หรอก ไม่หรอก มันแค่เดินไปฟิต มันแค่ต้องเดินไป
เดิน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 
นี่นี่ลูกพี่น้ำอีกแล้ว
เออ
เดิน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 
ลูกพี่น้ำลูกพี่น้ำลูกพี่น้ำ
ก่อนเก็บให้พวกกูแอบก่อนก็ได้ เอาแล้วเนี่ยคำเตือนเต็มเลยเนี่ยอัลโหล
เนี่ย
เขียนว่าอะไรก็ไม่รู้
บีลองบีลองบีลอง
โอ้คำเตือนเต็มเลยไม่ต้องเตือนก็ได้กูก็อยากออกเหมือนกัน
ยูบีลอง แค้นเหรอบีลอง
กูกูกูไม่
ชาโดชาโด
อยู่อยู่ที่เดิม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 
อาจจะต้องโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมัน อาร์ จี บี อีกแล้วมัน อาร์ จี บี อีกแล้วเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ตัวอะไร
เล่นแมนเหรอครับพี่ต่อ
เฮ้ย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 โอ้ยการต่อสู้การต่อสู้
ว่าไม่ใช่แล้ว
ปิ้ว
การต่อสู้อะไรกันเนี่ย
ว่าไม่ใช่แล้ว
ยโดไอ้เหี้ย open the door
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย warp ทำไมอยู่ดี warp อ่ะ
อ่ะกูเปิดประตูให้อ่ะ
เออ
เอาให้ใส่รหัส
ต้องหารหัสเหรอ
รหัสมาจากไหน
ใช่
รหัสมาจากไหนอะ
ไอ้เหี้ยการต่อสู้มันต้อง
สองสี่เก้าเก้า
มา การ
เออรหัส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 
อาจอยู่ในนาฬิก
ไม่ได้บอกเป็นตัวเลขอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอาร์
อาร์ จีบีอาร์จีบี
จี บี มันอาร์จี บี
หรือว่าตอน อาร์ จี บี มันมีรหัสโผล่อะ
จะไปรู้เหรอ
เออไม่เห็นมีเลย
กูเห็นเนี่ย อ่านชาโดจะกลายเป็นชานมอยู่แล้วเนี่ย เต็มเลยเนี่ยชาโด
หารหั
เออเออ
สามเก้าสี่สี่เฮ้ยได้แล้ว
ใช่
ว้าว
วู้
ปิ้ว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 
เฮ้ย
อ้าว
ปิ้ว
วาร์ป
สามมิติเฉยเลย
วาร์ป
อะไรเกิดใหม่เหรอ
ตอนนี้
พวกกูไปต่างโลกปะเนี่ย
กูวา เฮ้ยกูกลายเป็นสลาม
No not again เกิดใหม่ทั้งทีก็โง่ซะแล้วเอาลืมไปกูโง่อยู่แล้ว
เอส
เฮ้ยเก็บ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 
กูคือสลาม
ไม่ให้หมดอ่ะ บอกเลย อ่า
อ้าวมีให้เก็บ
เออเขากดอีกแล้วเขากดอีกแล้ว
กดเหรอ
เงียบ
เฮ้ยมีไฟแช็กให้มีไฟแช็กให้เว้ย
คือ
ไอ้เงี้ยมันเก็บได้อันเดียวเหรอ
เยี่ยมเลย
เนี่ยกูอยากได้ประมาณสิบอัน
เออดูคาเถอะเพื่อน
โอ้โหเฮีย
เออเรากลับไหมเพื่อน
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราคิดก่อนทางออกอยู่ข้างบนสุดใช่ไหมเราไปทางซ้ายเราต้องตรงไปก่อนเว้ย คือเราต้องไปทางนี้เนาะ
มันให้เดิน มันให้เดินตามสีแดงใช่ปะ
ใช่
จะน่าจะสีแดง
เราไปทาง
ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยเยี่ยมไม่เสียงมัน
อ่ะใครอยากจำก็จำ
ตึกจังวะ
ไปทางไปทางนี้เฮ้ยตามมาตามมาตามมากูรู้แล้วกูรู้แล้ว
อ่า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 รู้แล้วเอาไปเลยไปเลย
อ่ะอ่ะ อ่ะ
เฮ้ยแต่มึงต้องนำนะกูไม่นำอ่ะ
เอาไปไปไป
ไม่นำแล้วกูจะรู้กูไม่รู้ทางไงวะ
ตรงไป ตรงไปตรงไปไอ้น้องตรงไปเชื่อกูตรงไปอย่างเดียวเลย
ตรงไปตรงไปอ่ะมึงเจออะไรพวกกูเจออย่างนั้นอ่ะ
เออ
ตรงไปตรงไปตรงไปอย่างเดียว
ตรงตรงอย่างเดียวอ่ะ
ตรงว่า
ออกขวาตรงอย่างเดียวเลยนะ
ตรงแล้วตรง กูตรงไปจนไอ้นี่ออกทะลุเลย
โอเคโอเคโอเค
อ้าวลาลาลา
แล้วไงต่อยังยังยัง
ตรงตรงไปเลยตรงไปเลยตรงยาวเลย ไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องเลี้ยวไม่ใช่ทางนี้ ทางทางนี้ตรงไป
ตรงยาวตรงยาว
เพลงไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลยกูบอกตามตรง
เฮ้ยกูไม่รู้กูเคยตรงไปอย่างเดียวเลย
ตรงยาวตรงยาว
ว่าจะมีตัวอะไรมาปะวะจากข้างหน้าเรา
เกียร์กูสมัยมากูถอยเลยไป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 
รู้เลย
ไปไปไป
ไม่มี
ตรงไปตรงไปอย่างเดียวตรงไปตรงนี้ไปตรงไปตรงไป
ไม่มี
โอ้ยกระโตกกระโตกฝนตกกระโตก
ตรงไปตรงไป ตรงไปตรงไปน้องตรงไปอย่างเดียว ตรงไป
กูทางอยู่เนี่ย
อ่ากระโตกอ่ากระโตกแง แง
ตรงไปอย่างเดียวตรงไปอย่างเดียว
ไอต่อ
ตรงไปตรงไปอย่างเดียวเลย ซ้ายซ้ายซ้ายออกซ้าย
เดินตามติดชีวิตเพื่อน เดี๋ยวกูเฝ้าหลังให้
มองแล้ว
เออถึงแล้ว
เยโดอะไรป้าน
ออกได้แล้ว
โอ้
ไหนป้านกูไม่เห็นป้านเลย
อ้าว
ไหนบ้านวะ
นี่ไง
อ๋อ
อ๋อนี่ เชี่ยโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
มีประตูให้มองก็มองด้วย คุณโอ เคหรือเปล่า
Are you okay?
ถ้าทำไม่โอเคหรอก
The demon
ปีศาจอะไรอ่ะ
วันนี้ไม่ช่วยเราเลยนะวันนี้มัน
ปีศาจแข็ง
ไม่
ปีศาจ
แรงอะไร
ช่วยเราเลยนะ
มันแข็งแรงขึ้น
ปีศาจแข็งแกร่ง
I need to go ฉันต้องการไป I will ว่าจะเป็นตัวเหี้ยอะไรวะอาจจะเป็นคนมีปากยาวๆ ฟันแหลม
หรืออาจจะโดน jump scare เลยก็ได้
ใจเย็นดิ
Defender
แกใจเย็น เพิ่งจะฝึกแกกันเลย
นี่ไง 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 อ่ะแล้วทำไมกูเข้ามาอยู่ข้างใน
เชี่ยเชี่ยเชี่ย โอ้ Magic เกิดอะไรขึ้น ชื่อมันชื่อว่าอะไรวะเนี่ย
เอาบลิส
เอ้า มึงโดนแทงตรงกลางเลยมั้ยนั่นน่ะ ตรงท้องอยู่ตรงกลางมั้ยน่ะ ตายยังไง
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันมืด กูไม่เดินตามไฟ วิ่งเลยมะวิ่งเลยสี่คูณร้อยอ่ะ
โอ้โห แล้วมันกันแบบนี้มึงจะให้กูวิ่ง
ไม่ได้อะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะกูก้มหลังกูก้มล่างดูก่อน
What the fuck
คืออะไร
ฉันอยู่ที่ไหน
อะไรอ่ะ
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I.